ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ประกอบพร้อมอยู่ด้วยมรรคมีองค์แปดประการ ด้วยการอย่างนั้น จะทำให้มีพระรัตนตรัย เหมือนกับว่า นั่งใต้ต้นโพ ก็มีการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่เดี๋ยวนี้คนโดยมาก ก็ไม่นั่งใต้ต้นโพ อย่างเร็วๆมันก็ไปนั่งเสียที่ใต้ต้นกระท่อม ต้นกัญชายาฝิ่นหรืออะไรทำนองนั้นเสีย ก็ไม่ชนะมาร นี่ก็พวกหนึ่ง อีกพวกหนึ่งมันก็มัวแต่ไปนั่งใต้ต้นกัลปพฤกษ์เสีย มันก็บ้าก็หลงไป ชนิดหนึ่ง ไม่ได้ชนะมารอีกเหมือนกัน ก็เลยไม่เป็นพระพุทธเจ้า ขึ้นมาได้ พระธรรมก็ไม่มีพระสงฆ์ก็ไม่มีเพราะเหตุนั้น นี่จะต้องชำระ ปัญหา สะสางปัญหาข้อนี้กันเสียให้ถูกต้องก่อน ว่าอย่าได้ไปหลงไหลในสิ่งอันเป็นที่ตั้ง แห่งความหลงไหลเลย หลงไหลอย่างเลวก็ใช้ไม่ได้หลงไหลอย่างดีก็ใช้ไม่ได้ มันต้องไม่หลงไหล ด้วยกันทั้งนั้น เดี๋ยวนี้คนโดยมาก ก็หลงไหลอยู่ใน ความหลงไหลอย่างเลว จะไปหลงไหลใน ความเหลวไหลอย่างดีก็มีเป็นส่วนน้อย ที่สมมติกันว่าเป็นส่วนดี ก็เหมือนกับที่ เรียกว่ามีต้นกัลปพฤกษ์ ก็มัวเมาหลงไหลอยู่แต่ที่โคนต้นกัลปพฤกษ์ จะหาแต่สิ่งที่จะมาบำรุงบำเรอกิเลส ทุกอย่างทุกประการไม่รู้จักอิ่มจักพอ นี่ก็เป็นเครื่องปิดกั้น อย่างยิ่ง ไม่ให้เกิดความแจ่มแจ้งในพระรัตนตรัย หรือไม่อาจจะทำให้พระรัตนตรัย ประดิษฐานอยู่ในจิตใจของตนได้ นี่ก็ควรจะชำระสาสางกันเสียในเบื้องต้นและเป็นเรื่องแรกที่สุด